สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Volunteer ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ แบค Channel ค่ะ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะ ที่เราจะมาพบกันค่ะ แล้วก็เราจะไปพูดคุยกับน้องๆ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ กับการที่พวกเขาได้ใช้เวลาว่างนอกห้องเรียน ไปทำกิจกรรมดีๆ โครงการดีๆ เพื่อสังคมนะคะ โดยในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงโครงการที่เรียกว่า Smile Project นะคะ โดยน้องๆของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั้น เขาได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมกับองค์กรสากลค่ะ ในการที่จะทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการสอนภาษา สอนศิลปวัฒนธรรมให้กับคนต่างชาติก็ดี หรือว่าให้กับเด็กๆนะคะ ที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับน้องแพรผ่องพิพัฒน์คุณนะคะ จากคณะบริหารธุรกิจการตลาด และน้องพันงามโทบี หรือว่าน้องอัง จากคณะบริหารธุรกิจสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพรกับน้องอังนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องอังเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดา เพราะเป็นประธานด้วยใช่ไหมคะปีนี้
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะประธานรุ่นครั้งนี้เนี่ยค่ะ
เอ่อ คือตัวโครงการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่อ Smile Project สอง อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราครั้งที่แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ เราได้จัดโครงการครั้ง Smile Project ครั้งที่หนึ่งไปแล้วอะค่ะ
อืม จุดเริ่มต้นเลยหรือว่าที่มาที่ไปของโครงการ Smile Project เนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงคะ
ก็คือ เอ่อ คนที่ก่อตั้ง Smile Project เนี่ยค่ะ เอ่อ คือเราเหมือนกับว่าโครงการเนี้ยค่ะ มาจากประเทศโปแลนด์นะคะ ทางโปแลนด์ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะ ถ้าเกิดแบบว่าเราเอามา adapt กับนักศึกษาไทย แล้วก็เด็กไทยในต่างจังหวัดด้วย แล้วก็ได้ จะได้ช่วยประเทศไทยด้วย
อ
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็เลยมาคิดกันว่าเราจะ adapt ยังไงให้เข้ากับประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ค่ะ ทราบมาว่ามีองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าเป็นองค์กรระดับสากลเลย เข้ามามีส่วนช่วยกับโครงการของน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าองค์กรอะไรคะ
ไอเซค ค่ะ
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 ไอเซค นี่เขาทำอะไรอะคะ
ค่ะ ไอเซค เป็นองค์กรนักศึกษาระหว่างประเทศอะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งในประเทศไทยเราตอนนี้ก็มีทั้งหมด สี่ มหาวิทยาลัยนะคะ มีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ แล้วก็ธรรมศาสตร์ค่ะ ก็
อืม
สิ่งที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ใช่ไหมคะระหว่างประเทศ
ค่ะ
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 และเน้นการพัฒนาผู้นำเป็นต้นด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม ลักษณะก็จะคล้ายๆกับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แต่ว่าจะมีวิธีในเรื่องของการทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเติบโตขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้อะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้น้องๆเนี่ยอยากจะเข้าร่วมกับ ไอเซค แล้วก็ทำโครงการ Smile Project นี้ขึ้นนะคะ
อื
อื ม ถ้าเริ่มจากแรก ๆ เลยก็คือประมาณแบบว่า เอ่อ เรามี เราใช้ชีวิตในมหาลัย อย่างเงี้ย ถ้าเกิดปล่อยให้มันจบ ๆ ไปวัน ๆ นี่มันก็แบบเหมือนไม่ ช ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลย ก็เลยแบบ เฮ้ย อันนี้น่าสนนะ ช่วยให้เราพัฒนาความเป็นผู้นำด้วย แล้วก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วย
อืม
อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แบบเรายังมีเพื่อนต่างชาติอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สังคมเราก็แบบดีด้วย
อืม
อะไรอย่างงี้ จะช่วยให้เราพัฒนาได้หลาย ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
อย่างงี้ตอนแรกเลยเราต้องเข้าไปเป็นสมาชิกกับ
อืม
ไอเซก ก่อนด้วยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเป็นสมาชิกก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ช่วยพี่ ๆ เขาทำงาน พี่เขามีพรอเจกต์อะไรก็ช่วยสนับสนุนพี่เขาค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วน้องๆรู้จัก ไอเซก ได้ยังไงอะคะ
ก็คืออย่างที่ ที่ในมหาวิทยาลัย อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นชมรมชมรมหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไปจอยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมารู้จริง ๆ เลยก็คือนี่มันไม่ใช่แค่ชมรมนะ มันเป็นองค์กรนักศึกษาระหว่างประเทศนะ
ชมรม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะมี
อืม
Activity Day อะค่ะ
ค่ะ
ทุกๆ Semester ก็จะมี หนึ่ง สาม วันให้นักศึกษาเข้าไป
ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรมให้เราเลือกตามสิ่งที่เราเหมาะสมค่ะ
อืม
อืม ค่ะ และครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้เจอเพื่อนต่างชาติรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ครั้งแรกเลยก็รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันแบบ เฮ้ย ทำไมเราแบบว่า เหมือนเราอยู่แค่ประเทศไทย อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราสามารถเจอเพื่อนที่แอฟริกา
อืม
ที่ อ่า จีนญี่ปุ่นเกาหลี
ใช่
หรือยุโรป หรืออเมริกาได้ง่าย ๆ เลยไม่ต้องไปถึงที่นั่น แล้วก็แบบเหมือน
อืม
แล้ว คือเหมือนเรา เราแบบมี มีอะไรดี ๆ ให้ต่อกันด้วยอะค่ะ
อืม ก่อนที่จะมาทำ Smile Project แน่นอนเราต้องเจอกับเพื่อนๆ
ค่ะ
จากหลายๆชาติหลากหลายวัฒนธรรม เราต้องปรับตัวเข้าหากันยังไงบ้างอะคะ แล้วเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างที่ไหน
อ๋อ
อ๋อ ตอนแรกเราก็เหมือนกับต้องพยายามที่จะเข้าใจอะค่ะว่า
อย่างค่ะ
แต่ละชาติก็จะมี เขาเรียกว่า มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเช่น ประเทศไทยเราก็จะแบบอะไรก็ได้สบาย ๆ อย่างเงี้ย สมมุติเวลาเพื่อนมาทุกคนก็จะแบบ เฮ้ย ไม่เป็นไรชิล ๆ สบาย ๆ ทุกคนก็จะสบาย ๆ น่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเป็นพวกชาวยุโรป อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรื่องแบบ เฮ้ย ไม่ได้นะ ทุก ยูต้องบอกมาเลยนะว่าต้องเป็นอย่างงี้ ๆ ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าท้าทายก็สนุกอะค่ะ
อืม
แต่อย่างแรกเราต้องแบบ open นิดหนึ่งว่าแบบมันจะต้องแบบ นะ เราต้องเข้าใจเขาอะค่ะ
ต้องเปิดใจรับ
ใช่
ใช่ค่ะ
กันอืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเปิดใจ แล้วก็คือเรา คือเขามาเราก็ต้องเปิดใจรับวัฒนธรรมเขา แล้วเขา
ค่ะ
อืม
มาเรา เขาก็ต้องเปิดใจวัฒน รับวัฒนธรรมไทยของเราด้วยค่ะ
ใช่
อืม แรก ๆ เลยที่มีเพื่อนต่างชาติเข้ามา
ค่ะ
เราทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ
ก็เหมือน ก็เราจะมีแบบ bonding camp ก่อนเป็นอย่างแรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบให้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ใช
อืม
หลังจากนั้นก็แบบเหมือนช่วยแบบ
่
อ่า แนะนำวัฒนธรรมไทยให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคนไทย
อืม
การอยู่ประเทศไทยจะต้องทำตัวยังไงอย่าง
อืม
อย่างเรื่อง เบสิก ที่เราแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่สำหรับเขาอาจจะเป็นเรื่องยากก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างงี้
ค่ะ
เราก็แนะนำเขาว่า เฮ้ย ห้องน้ำไทยเป็นอย่างงี้นะ อะไรอย่างงี้ เวลาเข้าจะต้องเข้ายังไง
<chuckles> ใช
อะไรยังไง
่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้มีโอกาสพาเพื่อนๆต่างชาติเหล่านี้ไปลงพื้นที่ต่างๆทำกิจกรรมร่วมกับเราในโครงการ Smile Project ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนให้เขาแบบไป ไปคลุกคลีกับชาวบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ ไปอยู่กับชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปสอนหนังสือเด็ก ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งชาวบ้าน แล้วก็ทั้งเด็กนักศึกนักเรียนด้วยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปช่วยเขาสอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้รับความสนับสนุนจากทางมหา ทางโรงเรียนเอง แล้วก็ทางชาวบ้านใน บ บริเวณนั้นด้วยค่ะ
ใช่
น้อง ๆ ก็แบบตื่นเต้น
อืม
พอตอนเย็นก็พาไปรีดนมวัว พาไปดูเห็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยได้
อืม
ได้สัมผัส อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวนักศึกษาที่ไป ลงไปช่วยก็ ก็สนุกนะคะ เพราะว่าเวลาที่พัก อย่างเงี้ย เราก็นอนแบบบ้านไม้ มีมุ้ง มีพัดลมอะไรอย่างงี้เลยค่ะ
โอ้ อยู่กันแบบธรรมชาติ
ซึ่งตัว ใช่ใช่ค่ะ ห้องน้ำเขาก็จะแบบ "เฮ้ย จะ อ จะอาบได้เหรอ?" เป็นแบบตักน้ำ อย่างงี้เลย <chuckles>
เออ เพราะว่าพวกเราก็ต้องยอมรับนะติดกับระบบการอาบน้ำแบบฝักบัว
ค่ะ ใช่ ๆ เขาก็แบบ
ใช่
สบายเสียเคยตัว
<chuckles> ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็เป็นห่วงเราว่า
อืม
เอ๊ะเขามาเขาจะอยู่ได้ไหม
ค่ะ
เขาจะอาบน้ำได้ไหม เขาก็ติดตั้ง
ใช่
ฝักบัวให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอ้
อะไรอย่างงี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วก่อนที่เราจะลงไปพื้นที่แบบนี้ แล้วก็พาเพื่อนต่างชาติไปด้วยแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องไปอบรมอะไรกันเป็นพิเศษก่อนด้วยไหมคะ
ค่ะ เอ่อ ในเรื่องการอบรมเหรอคะ
อืม
เหมือนจะเป็นการถ่ายทอดงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เหมือน อ่า เราก็จะแบ่งงานกันในแต่ละกลุ่ม แต่ละสัดส่วนอะค่ะ
อืม
อย่างคนนี้เป็นคนรับผิดชอบเรื่องการดูแล อ่า รับสมัครต่างชาตินะ เป็นคนสัมภาษณ์ต่างชาติ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดูแลเรื่องตารางเรียน การเรียนการสอนว่าต่างชาติมาปุ๊บ
อืม
แล้วเขาจะสอนเรื่องอะไร ยังไง
ใช
อื่ม
ให้ตรงกับหลักสูตรไทยด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายหาสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าช่วย เพื่อที่จะแบบมีเงินซัปพอร์ตโครงการมากยิ่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ก็มีการประชุมกันเรื่อย
อะไรเงี้ยค่ะ
ๆ ค่ะว่าอัปเดตว่าไป
ค่ะ
อืม
ถึงไหนแล้ว ยังไง ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สมาชิกทั้งหมดทั้งมวลเลยของ Smile Project ที่น้องๆทำอยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ
ค่ะ อย่างตอนนี้ที่ อ่า คนที่จัดทำโครงการอะค่ะ คนที่แบบ organizing team อะค่ะ มีด้วยกัน สิบสี่ คนน่ะค่ะ
อืม
อืม
ส่วนมากจะเป็นน้องใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ น้องปี หนึ่ง ทั้งหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็
กำลังคนพอไหมคะ ดูเหมือนว่างานยิ่งใหญ่พอสมควรเนอะ
<chuckles>
แต่ว่ากำลังคนก็
ค่ะ
สิบสี่ คนเองอะ
ค่ะ แต่ก็มีแบบมีพี่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
ค่ะ
ที่ไม่ได้อยู่ในตัวอันนี้ ก็คือพี่เขา พี่เขาก็มาช่วย
ค่อยอืม
ให้การ
ด้วยอะไรอย่างงี้
ค่อยเข้าไปค่ะค่อยเข้า
สนับสนุน
ใช
ประชุม่แบบแนะนำน้องทำอย่างงี้นะ
อืม
มีอะไรให้พี่ช่วยไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
แต่ว่าคน่หลัก
อ๋อ
ๆ มีทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราจะมี
แล้วอืม
อ่า ส่วนของ buddy ด้วยอะค่ะ ก็คือนักศึกษาจาก
อืม
อ่า คณะต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเข้ามาจอยด้วย ก็โอเคได้ แล้วก็จัดให้ดูแลต่างชาติเป็นเพื่อนเขาเวลาแบบเขาเหงา
ใช่
อะไรเงี้ย ก็โทรมา หรือเวลาเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่เขาอยากสื่อสารงี้ ก็ช่วยแปล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ๋อ เขามาอยู่กันทั้งหมดกี่วันคะ
อือฮึ
อย่างเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ส่วนมากก็จะประมาณเดือนครึ่งอะค่ะใช่
เดือนครึ่งเดือนครึ่งค่ะ สหก สัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ได้ภาษาไทยอะไรจากเรากลับไปบ้างคะ
เออส่วนมากก็ได้เยอะอยู่เหมือน
อืม <chuckles> ได้
เห
กันนะคะ
เยอะค่ะ
รอ
อร่อย เผ็ด หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเบสิก
<chuckles>
ซึ่งตอนนี้มีคนหนึ่งจะมาจากโปแลนด์
word แล้วก็ อ๋อ ใช่
พูด พูดแบบพูดเก่งเลยค่ะ คือเขามีความรู้สึก
ค่ะ
เขาอยากกระตือรือร้นที่จะเรียนภาษาไทยอะค่ะ
ใช
เขาก็เลย
อ๋อ
่
พูดเก่ง วันนั้นพาเขาไปที่
อ๋อ ที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิ ไปพูด
ค่ะ
ไปพูดนิดหนึ่ง ชาวบ้านนี้แบบว่าตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ เพราะว่าประเทศไทยของเรามีเสน่ห์มากนะคะ
ค่ะ
กำลังคุยกับน้องๆสนุกๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาต่อกับ Smile Project โครงการที่สองค่ะ
ค่ะ